สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมา พาท่านผู้ชมมาดูเครื่อง คนหูกนะครับ ทำเองนะครับ ก็ ลักษณะนี้จะมีการเลื่อนได้นะครับ เลื่อน เลื่อน เลื่อนเข้าเลื่อนออกได้นะครับรุ่นนี้ ไม่ต้องไม่ต้องเดินวนนะครับรุ่นนี้ ก็คือคนสมัยโบราณเขาจะ เขาเรียกว่าทำหูกอะหูกทอผ้า นี่ก็จะวนมานี่วนได้มาแล้วก็ นี่ก็ลากกลับนะ ลากไปได้ เราไม่ต้องเราไม่ต้องเดินนะพอมันลากได้ เลื่อนได้ เลื่อนได้ลากได้นะครับ ทำยังไม่เสร็จนะครับ ก็ปรับได้ ปรับเข้าปรับออกได้ สำหรับใครที่สนใจเนาะ แนวทาง เลื่อนได้ เรายืนอยู่กับที่นะครับ ยืนอยู่กับที่ก็เลื่อนได้ ข้างหลังก็จะใส่ได้นะครับ วางได้ได้ มีล้อเลื่อนให้ ไม่ต้องยกนะครับ ลากไปได้เลย แค่นี้นะครับสวัสดีครับ